สวัสดีค่ะ พ้อกับยายไก่เนาะค่ะเนาะ วันนี้สิตำส้มตำค่ะ ใส่พริกค่ะ พริก ตำพริกขี้หนูเลยวันนี้ ตำบักหุ่งเหิ่มเนาะค่ะเนาะ ใส่มะเขือเทศค่ะ ใส่มะเขือเทศลงไปเลยก่อน ใส่มะนาวจ้า โอ้ย ย่านถืกมือ ใส่มะนาวลงไป ใส่ชูรสนะจ๊ะเนาะ ใส่น้ำปลาร้า ใส่น้ำปลานิดหน่อย ใส่บักหุ่งค่ะ หุ่งเหิ่มเนาะค่ะเนาะ ยั่วยั่ว เสร็จแล้วค่ะ บักหุ่งเหิ่ม เสิร์ฟจ้า เด้อจ้า กินส้มตำนำกันค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้แหน่เด้อค่ะ สวัสดีค่ะ พ้อกันใหม่วิดีโอหน้าค่ะ